แรกฉันจำได้
ไห น ยังเลย
อย่ามาเถียง
นี่ย่างไก่ในตำนานนะคะ
ครั้งที่แล้วไม่มีใครกินเลยไหม้ดำปีเลย
เจ๊เจ๊ เจ๊เอาเลี้ยงเนี่ยเอาเผ็ดมึงไม่เผ็ด
นี่
อ่าพอ
ยังไม่ได้ลง
ปันกะ
ประมาณ
เลย นี่ ลองเอามือกดดิ
ไม่ไม่ไม่
มันยังไม่ร้อนเลย มันยังไม่ร้อนเลย อย่าเยียนทำไมมาไม่ใช่ฉัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยไหม้ละไหม้ละเพราะของพวกนี้ถ้านั่นไหม้มากไหม้มากมันไม่น่ากิน
โอ้โห นี่อ่ะดูดูหลักฐานยังไม่ได้ลงนี่ มันไหม้มาแล้ว นี่คือของเดิมเขาไฟยังอังอยู่เลย ไฟไม่ได้ร้อนเลย นี่เอามือจิ้มยังยังไม่โดนความร้อนเลย
หวานหวาน
ป่ามั่ง
อืม อร่อยจังเลยอ่ะ หากินยากนะไก่แบบเนี้ยกรุงเทพก็ไม่อร่อย มันต้องไก่ย่างเยเชียนเท่านั้น อือหือสุดยอด
หน้าเนี้ยเนาะ
อ่ะอ่ะอ่ะไม่จะกดยังไม่โดนเลย
เนี่ย
กดยังไม่ยังไม่ร้อนเลยเนี่ย
กลางนะเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหม
ร้อนที่ไหนวะ
อืมพอน้ำแกงเราเดือดเราก็เอาซุปไอ้นี่เราใส่ไง
อันนี้ใครกินข้าว
ฉันดึงไปกินนิดเดียว
ใช่พอหม้อแกงเราเดือดเราก็เทเนี่ยใส่เพราะนี่เราอยู่แล้วใช่ไหม
กินไหมลูก ฮะใจเย็นๆ จะตีป้าเหรอ
ต้มหวานก็เขาอยากกินแกงเลียงอะ
ลูกใคร
ไม่รู้
ลูกไอ้แมว
แล้วไอ้แมวอยู่ไหน
เขาอยากกินแกงเลียงเราก็
แมวไปขับรถ
ขับรถอะไร
ขับรถหกล้อ หกล้อสิบล้อสิบล้อ
จริงเหรอ
มันขับเองนะเธอ
มันขับเอง
เหรอ
รถพ่วงมันก็ขับได้
เหรอ
นี่ไงไม่ละเธอ ไม่ไม่ละไม่ละ
อืมนี่มันไหม้มาแล้ว ใจเย็นๆนี่นี่นี่เอามือกดยังได้เลย
เงินเก็บเธอเอาแค่นั้น
อืมฉันเอาอันนี้
ต้มน้ำเปล่า
พอพอ
มามา
นั่นต้มมันไรสองมะหลังรู้ว่า
อ่ะที่เหลือเธอกินเอาก็แล้วกัน
อันนี้ไม่เอาไม่มีหนัง
มันเทศ
จะกินแบบว่าไม่หนัง
อ๋อเจ้าหนังเหรอ เดี๋ยวจะเลือกให้
ไอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออม เอามาใส่หน่อย
อ่ะ นี่หนังแน่น
อืม
อันนี้ไม่ให้แล้วนะ
อืม ไม่เอา
เดี๋ยวไม่
ไม่มียังไม่ร้อนเลย นี่ กดยังไม่เป็นไรเลยเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อะไรวะ อืม
ไม่ดำเกรียมดำปีนะครั้งที่แล้วก็ทิ้งหมดเลย
อันที่แล้วมันไม่เถียง แต่อันเนี้ย ยังไม่ร้อนเลย
เถียงไม่ได้ไงวัน
ฮะ
ไม่คือแหละ
อืมมัน เนี่ย มันต้องให้สุกกว่านี้ อันนี้มันไอ้นี่ไป อืมอร่อยมากเลย
น้ำตาลเนี่ยมันยังเน่าอยู่ไหมนุช
เน่า ก็มีเน่ามั่งดีมั่ง
ทำไงอ่ะ
ไม่ได้ มันเป็นธรรมชาติของมัน
อืม
มันไม่ได้กินเลยอะสิ
เนี่ย
เราต้องห่อเหรอ
โอ้โห
ใช่
พอยังไงบ้าง
ต้องฉีดยา
จะฉีดไปทีนึงเนี่ย
มันต้องฉีดยา ฉีดยาแล้วแมลงมันจะไม่เกาะ
ว่ามันอร่อย
พอเสร็จแล้วก็ ฉีดยาเสร็จแล้วก็อีกเจ็ดวัน พอใกล้จะเก็บแล้วก็
ฉีดอีก
ไม่ไม่ต้องฉีดแล้วอีห่า
ฉีดเสร็จแล้วก็เก็บเลยเงี้ยเหรอ
ใช่
เนี่ย วิตามินดี อันนี้ก็แดดแต่ว่าเก้าโมงแล้วไม่ได้ไม่ใช่วิตามินดีละอีสัตว์ฟ้าขึ้น
คุณจะไปกลัวอะไร คุณมีอะไรนะ อะไรพัดพัดๆนะ
อืมอืมอันนั้นเขาอ๋อ
ที่คุณไปขายอะอะไรพัดพัด
เอาเด็กเรียกเธอ
มีชะอมเนาะมีชะอมนิด
เด็กรู้จักเธอได้ไงวะมันบอกวัน
ในนึกก็ไม่มีเลย โอ้ยใบชะพูตามนี้ไม่มีแล้วไง
เนี่ยต้นฝรั่งอะ
โอเคเดี๋ยวมากินกันนะคะ
เอาละเอาละ
โอ้โห มันมากไป
เออ
ให้เห็นหมาด้วย
พวกหมาว่างั้น
อืม อืมนี่มัน ไก่เชียนเนี่ยไก่ยายเชียนนี่ไม่ใช่ อร่อยแต่คนนะคะ ดูดิ สมาชิกมารอ อายหมามากเลยโอ้ย
ดูหมานั่งมองดิ
อืม
สงสัยไหมหมามันสงสัยอร่อยหรือว่าอร่อยนะมองขึ้นมองลงอ่ะ
อืม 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 อายว่ะ อ่ะ อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน อืมอืมขอแทะหนังก่อน อยากกินหนัง มันอร่อยมากเลยอ่ะ ที่อื่นก็ไม่กินนะ
ไม่อายหมาแล้ววันวัน
ที่อื่นมันไม่สะอาดไงนี่ย่างไปกินไป มันจะได้อุ่นๆ อากาศก็ดี แต่ผ้าจะแดกหรือเปล่าไม่รู้
ตกลงมันกี่องศาสิบหกองศา ดีไม่ดีอ่ะ
อืม อือหืออืมอย่ามองนานเนี่ยกูอายอ่ะ
เคี้ยวไม่ได้เลย
อืม
เคี้ยวไม่ลงเลย
อืมสมาชิกเพียบ ขอดูดหน่อยนะ อือหืออย่าแย่งกัน อืม ไอ้นี่หลังอ่านด้วย เอามาจากไหนเนี่ย?